ทางแห่งความแตกฉานนะครับ ก็จะมีหลายอย่างเอาเอาเฉพาะข้อที่เรียกว่าญาณะ วงเล็บความรู้ญาณหน้าสองหกร้อยยี่สิบเอ็ด ญาณสิบหกหนึ่ง ปัญญาทางวิปัสสนานะครับแต่ย่อนะ ญาณะความรู้ข้อที่ตั้งเป็นข้อนี้มีบทตั้งแสดงถึงญาณวงเล็บความรู้ อันได้แก่ปัญญาเจ็ดสิบสามประการ พร้อมทั้งกล่าวว่าในญาณเจ็ดสิบสามประการนี้หกสิบเจ็ดข้อเป็นของทั่วไปของพระสาวก ส่วนอีกหกข้อไม่ทั่วไปแก่พระสาวก ในการอธิบายญาณต่างๆนั้นบทตั้ง ซึ่งเป็นภาษิตของพระสารีบุตรมิใช่พุทธภาษิตอธิบายว่าปัญญาอย่างนั้นอย่างนั้นชื่อว่าญาณ ขอยกตัวอย่างตั้งแต่ข้อที่หนึ่งไปรวมสิบข้อดังนี้อันนี้คนสำเร็จ นะครับ จะ ทั่วไปทั่วไปนะครับ จะได้สิบข้อ นะครับ ข้อที่หนึ่งปัญญาในการเงี่ยโสตคือในการสดับตับฟัง ชื่อว่าญาณอันสำเร็จด้วยการฟัง นะครับสองเมื่อฟังแล้วเกิดปัญญาในการสำรวม ชื่อว่าญาณอันสำเร็จด้วยศีล นะครับ สามขั้นสำรวมแล้วเกิดปัญญาในการตั้งจิตมั่น ชื่อว่าญาณอันสำเร็จด้วยการเจริญสมาธิคุณอยู่ทำอยู่สามอย่างเลยเนี่ย บอกอีกทุนทำถือศีลปฏิบัติธรรมแล้วได้อะไรฟังตัวนี้ครับ ชัดๆนะครับ ทานศีลภาวนาเนี่ย นะครับสดับตับฟังเนี่ย นะครับ ข้อที่สี่ ปัญญาในการกำหนดรู้ปัจจัยชื่อว่าญาณในการตั้งอยู่ แห่งธรรม วงเล็บเรียกว่าธรรมัต ทิติญาณนะครับ ชื่อพวกนี้ไม่เป็นไรคุณจำลักษณะอาการพอชื่อเนี่ยเดี๋ยวปวดหัว ข้อที่หกข้อที่ห้าปัญญาในการรวบรวมธรรมที่เป็นอดีตอนาคตปัจจุบันแล้วกำหนดรู้ อันนี้อยู่ในในขั้นขั้นที่เรียกว่ามันอยู่ใน โพชฌงค์เจ็ด นะอยู่ในโพชฌงค์เจ็ดธรรมเป็นขององค์แห่งการตรัสรู้ นะเขาเรียกว่าธรรมวิจยะ การไต่ตองตึกตองในอดีตปัจจุบันอนาคตธรรมวิจยะ ก่อนที่จะสำเร็จคุณจะต้องพิจารณาตัวนี้โดยถ่องแท้ ในโพชฌงค์เจ็ด นะครับ รวมปัญญารวบรวมธรรมในอดีตอนาคตปัจจุบันแล้วกำหนดรู้ชื่อว่า ญาณในฌานในการญาณในการพิจารณา สัมมสเสเน ญาณนะครับข้อหกปัญญาในการพิจารณาเห็นความปวนแปรแห่งธรรมอันเป็นปัจจุบันนี่ปัจจุบัน นะครับชื่อว่า ญาณในการพิจารณาความเกิดความเสื่อม อุทธัพพยญาณุปัสส เสปัสสเนนะครับ ญาณนะครับอันนี้สำคัญตัวเนี้ย ส่วนใหญ่พระจะเทศถ้าสายวิปัสสนาจริงๆจะเน้นตัวนี้เลย นะครับเน้นเน้นมากเลย ไม่อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นฌานสี่หรือฌานห้าหรืออะไรพวกนี้นะ ไม่แน่ใจ เจ็ดปัญญาในการพิจารณาอารมณ์แล้วพิจารณาเห็นความแตกดับ เรียกว่าญาณในการเห็นแจ้งวิปัสสเนนญาณ ก็แปดปัญญาในความปรากฏเป็นของน่ากลัวอันเนี้ย ถ้าของน่ากลัวเขาเรียกว่า แห่งสังขาร นะครับ ดังนั้นคุณปฏิบัติเนี่ยคุณจะเห็นภาพน่ากลัวได้ร่างกายมีน้ำเนื้อน้ำเหลืองหลุดเป็นชิ้นๆตกแม่แม่แม่ นี่เข้าเข้าใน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 ญาณนี้นะครับ ถ้าจิตยังไม่หนักแน่นมั่นคงพอเนี่ย เพราะถ้าคุณจะปามาสู่ญาณนี้ได้เนี่ยเขาสอบเขาสอบคุณเลยว่า คุณยังยึดอยู่ไหม ยึดในขันธ์ห้าอยู่ไหมรูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยงถ้าคุณยังยึดอยู่ญาณนี้ไม่ไม่ผ่านครับ นะครับ ปัญญาในความปรากฏเห็นของน่ากลัวแห่งสังขารชื่อว่าญาณคือความรู้ในโทษอาทีนเวทญาณนะครับ ข้อเก้าปัญญาที่ทำให้เกิดการพิจารณาด้วยใคร่จะพ้นไปเสียชื่อว่าญาณในการวางเฉยในสังขาร สังขารุเปกขาสุญาณ ข้อสิบปัญญาในการออก ในการหมุนกลับจากเครื่องหมายแห่งสังขารภายนอกเรียกว่าโคตรภูญาณ ทวนซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับทวนทวน นะครับปฏิบัติไปเลยดังนั้นวิปัสสนาไม่มีการหยุดกำหนดนะครับ ถึงบอกว่าอาตมาเข้าใจเลยทำไมหลวงพ่อไม่เทศให้ฟัง เพราะเพราะจะหลง แล้วก็ยึดว่าฉันได้แล้วเออเพราะเทศอะไรเหมือนกับเราได้หมดเรามี ที่น่ากลัวของ ฟังลำดับญาณเนี่ย น่ากลัวตรงนี้ครับ อุปทานพึกทักเอาเองนะครับ เขาเพียงแต่เทศให้ฟังถ้าคุณมีแล้วคุณก็เฉยๆนะครับ คุณมีแล้วคุณเฉยๆว่ามันมีอยู่แล้วรู้อยู่แล้วบางทีไม่รู้จักชื่อด้วยเขาเรียกว่าอะไร แต่มีสภาวะนั้นอยู่แล้ว นะครับ ดังนั้นดูสภาวะให้เป็นเรื่องชื่อเรื่องอะไร ไม่จำเป็นหรอกครับ นะครับ สังขารโคตรภูญาณต่อจากนี้เป็นการแสดงมรรคญาณผลญาณวิมุตติญาณปัจจเวกขณญาณเป็นต้น มีญาณในอริยสัจสี่และในปฏิสัมภิทาสี่เป็นที่สุด รวมหกสิบเจ็ดญาณเป็นญาณที่ มีทั่วไปแก่พระสาวก นะครับ ส่วนญาณอีกหกประเภทที่มีแต่เฉพาะแก่พระพุทธเจ้า อย่าเผลอนะครับ อย่าเผลอให้ฉันสำเร็จตรงนี้ตรงนี้ได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเรื่องนะครับ ไม่ไม่ทั่วไปแก่พระสาวกคือหนึ่งอินทรียปโลปริยัตญาณวงเล็บญาณอย่างรู้อินทรีย์อันยิ่งหย่อนของสัตว์ทั้งหลาย นะครับในข้อนี้หมายความว่าคือรู้ว่า มีกิเลสน้อยกิเลสมากมีศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา อันเป็นอินทรีย์คือธรรมที่เป็นใหญ่กล้าหรืออ่อนมีอาการดีหรือมีอาการเลว นะครับดังนั้นบางเรื่องเนี่ยสาวพระสาวกตอบไม่ได้นะครับต้องเป็นพระ พระพุทธเจ้า นะครับ ญาณหลังรู้ในเรื่องอินทรีย์อันยิ่งหย่อนของสัตว์ สองอาสยานุสยญาณ วงเล็บเป็นญาณอย่างรู้อาศัย คือความน้อมใจไปในทางที่ดีทางที่ชั่ว และอนุสัย คือกิเลสที่นอนเนื่องในสันดานมีกามราคะเป็นต้น ถึงบอกโยมผู้ชาย กามฉันทะเนี่ยความพึงพอใจในกามเนี่ย มันจะอย่างระหว่างปัจจุบันกับอดีตก็คือที่มันนอนเนื่องในสันดานชาติก่อนคุณเป็นอะไรเป็นนู่นเป็นนี่นะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเทวดามาก็จะติดใน กามกามฉันทะกามคุณห้ารูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสที่ สวยงามสะอาดลื่นลมเนี่ยก็จะเป็นพวกแนวนี้ นะครับมามาเป็นเทวดาที่ จุติแปลว่าตาย ปฏิสนธิแปลว่าเกิด นะครับคือมียังเกิดมาใหม่ๆจากสวรรค์ก็คุณก็จะสะอาดสะอ้านชอบสะอาดสะอ้านสวยงามมีระเบียบเรียบร้อย นะครับถ้าขึ้นมาจากนรกนี่ก็ยังไงก็ได้ นะครับแต่ไม่อยากเทศให้โยมฟังเดี๋ยวเอ้ยท่านมาว่าฉันเหรอ ดูสังเกตไม่ยากครับ นะครับถ้าเป็นคนธรรมดามาจากมนุษย์พบต่อมนุษย์กับมนุษย์เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานแล้วกลับมาเป็นมนุษย์ก็มันก็จะมีเขาลางอยู่ นะครับ ดังนั้นเนี่ยพระพุทธองค์ทราบ นะครับ อนุสัยกิเลสข้อสามยมกยมกปาลิ ญาณที่ทำให้สามารถแสดงปาฏิหาริย์คู่ได้ คือปาฏิหาริย์เนื่องด้วยธาตุน้ำธาตุไฟแสดงออกพร้อมกัน ข้างซ้ายเป็นน้ำข้างขวาเป็นไฟเนี่ยมือซ้ายมือขวาเนี่ย เขาเรียกว่าแสดง ปาฏิหาริย์เป็นคู่ นะครับ ข้อสี่ มหากรุณาสมาปัตติญาณญาณในการเข้าสมาบัติ อันมีมหากรุณาเป็นอารมณ์ นะครับ ข้อห้าสัพพัญญุตญาณญาณคือความเป็นผู้รู้ในสิ่งทั้งปวง นี่แหละคือพระองค์บอกว่า มีหมื่นจักรวาลโลกธาตุ มาจากญาณอันนี้สัพพัญญุตญาณนะครับ อนาวรณญาณญาณอันไม่มีข้อขัดข้องไม่มีความขัดข้องขัดไม่มีเครื่องกั้น นะครับ จะคือพูดง่ายๆถ้าเป็นของพระพุทธเจ้าเนี่ย จะเป็นความรู้ที่สูงกว่าพระสาวกทั่วไปแล้วก็จะไม่ติดขัดเลยอยากรู้อะไรก็สามารถที่จะ สาวไปถึงเหตุได้สาวไปถึงปัจจัยต่างๆได้ นะครับ แถมแถมให้ข้อหนึ่ง ทิฏฐิ เพราะตัวนี้มันจะตรงกับสักกายทิฏฐินะครับ ทิฏฐิแปลว่าความเห็น ในข้อนี้มีบทตั้งเป็นของพระสารีบุตรเองโดยแสดงถึงที่ตั้งแห่งทิฏฐิแปดประการ มีขันธ์ ขันธ์ห้านะครับอวิชชาผัสสะการรับสัมผัส เป็นต้นเครื่องรัดตึงคือทิฏฐิสิบแปดประการ แจกตามกิเลสของพวกทิฏฐิตัวทิฏฐิเองสิบหกประการ ความเห็นด้วยความพอใจเป็นต้น การยึดถือทิฏฐิต่างๆด้วยอาการมากน้อยต่างกันตามประเภทของทิฏฐิโสดาปัตติมรรคเป็นการถอนขึ้นซึ่งที่ตั้งแห่งทิฏฐิคุณไม่ผ่านสักกายทิฏฐิยากครับถึงบอกข้อแรกวางไว้หน้าวัด คุณจะได้ถ่ายถอนออกความเป็นตัวตนของคุณ นะครับ เนี่ยความน้อยของอาการทิฏฐิการลูบคำด้วยความยึดมั่นยึดถือยึดถือว่าขันธ์ห้าอายตนะภายในภายนอกเป็นต้นว่าเป็นของเรา นะครับเราเป็นนั่นนั่นเป็นตัวของเราจัดเป็นทิฏฐิ ในการอธิบายรายละเอียดนั้นได้ได้ลงสุดท้ายด้วยการนำพุทธภาษิตแสดงถึงบุคคลผู้สมบูรณ์ด้วยทิฏฐิสิบประการนะครับอันนี้ อันนี้อันนี้ย่อมา แต่เราสายปฏิบัติเนี่ย คุณต้องวางเรื่องทิฏฐิ นะครับข้อแรกเรื่องญาณก่อนข้อสองทิฏฐิ ข้อสามอานาปานับลมหายใจเข้าออกนะครับเอาเดี๋ยวว่างๆค่อยอ่าน เดี๋ยวตอบคำถาม นะครับเอาเอาแค่นี้เดี๋ยวก็เต็มหัวล้นหัวแล้ว